ระวัง โอ๊ย
วันนี้พอใจมาทำอะไร
จะไปเที่ยว
จะไปเที่ยวเหรอคะ
เออ ระวัง
โอ้ ไปหาขุดปูเหรอ
ไปหาปู
โอ้ ไปหาขุดปูด้วย
เจอแล้ว
เออ เจอหรือยัง
ไม่เจอเลย
ไม่เจอเลยเหรอ
โอ๊ย ตายแล้ว
โอ้ ไปดิ ไปดูดิ
นี่คืออะไรอ่ะ
โอ้ ไหน โอ้ นี่เสาไฟ
ว้าว มีเสาไฟด้วย
ใช่
ต้นไม้สวย
ไหนต้นไม้ไหนสวย ไปดูสิ นู่นไง มีกาบกาบด้วย
มีกาบกาบด้วย
โอ้ ไปดูไป นู่นนู่นนู่น ไป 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 มา
ไป ไป ไป
เออ ไป
ไป ไป ไป ไปถ่ายรูปกัน ไป
เออ เออ
ไป ไปถ่ายรูปกัน
อ่ะ
ไป ไป ไปถ่ายรูปกัน
อ่ะ
เดี๋ยวพี่ไปถ่ายรูปก่อนนะ
โอ้
ไปแล้ว ไปไหน พี่ไปถ่ายรูปป้าป้า
เออ นั่น จับเป็ดไปให้พ่อลาบหน่อยดูดินะ นะ เร็ว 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 จับเอาเลย จับเอาเลย จับกาบกาบเลย
ไปเลย
โอ้ย โอ้ย ไป โอ้ย โอ้ย กุ๊กไก่ก็มีด้วย โอ้
เอา เอา
อะไร
นี่
อะไรอ่ะ
เป็ดไปแล้ว
โอ้
มาสิ ไปทางไหน
เอาไปทางนู้นแล้ว
ไปทางนู้นแล้วปะ
อุ้ย ตามไปด้วยเหรอ
ป้า ป้าตามมา
ตามไปเลยเหรอ อุ้ย จะไปจับเลยเหรอ
ป้า ป้าตามมา
โอเค
ไปแล้วไปไหนอ่ะ
นู่น ไปทางนู้นแล้ว
ป้า ป้าอุ้มหน่อย
ฮะ
ป้า ป้าอุ้มหน่อย
อุ้มหน่อยเหรอ ไม่อุ้มเลย นี่เดินออกมาตรงนี้ นี่ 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 น่ะ น่ะ จับเอา จับเอากาบกาบเลย กาบกาบรอด้วย
กาบกาบอยู่ที่เลย
เออ รอพี่ด้วย
พี่ไปถ่ายรูป
เออ พี่จะไปถ่ายรูป
หนึ่ง สอง สาม
เออ หนึ่ง สอง สาม
ไปไหน กลับมานี่
อ่ะ อุ๊ย อุ๊ย อ้าว ไปเลยทีนี้ ไปแล้ว กาบๆ ไปแล้ว อู้ย ไม่ได้ถ่ายรูปเลย โอ้ ผีเสื้ออะไรสีเหลืองๆ เห็นไหมน่ะ น่ะ บินอยู่น่ะ เห็นไหม เห็นเปล่า ตัวอะไรอ่ะ เออ น่ะ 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 มาแล้ว บินมาแล้ว เห็นไหมน่ะ น่ะ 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 อุ้ย น่ะ เห็นเปล่า อุ้ย น่ะ อู้ วันนี้พอใจลงมาดูนา ลงมารดต้นไม้ มารดพริก ว่าจะมาจับเป็ดไปลาบ โอ้ ย่านไม่ได้กินอยู่
เจ็บ
เออ เจ็บเหรอ โอเค
อ้าว แม่ไปไหนเนี่ย
แม่ไปไหนอะ
คุณแม่ อันแม่
อันแม่
อยู่ไหน อันแม่ อยู่ไหน ไปไหนเถอะ แม่อยู่ไหน เอ้ย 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 ป๊าป๊าตามมา
ตาม กำลังตามไป